ครับผม
ได้ข่าวได้ข่าวว่าตอนนี้มีผลิตที่เมืองไทยใช่ไหมพี่อ่ะ
ใช่ครับ
ผลิตที่เมืองไทยเนี่ยโรงงานที่ไทยส่งออกกี่ประเทศนะ
ประมาณแปดประเทศครับ
แปดประเทศโอ้โหเห็นบอกว่าดังที่ไหนนะพี่
ครับ
TikTok
ใช่ครับลูกค้าตามมาจาก TikTok ครับตามตามมาจากสื่อโซเชียลครับ
นักนักท่องเที่ยว อ๋อดังมาจากโซเชียล
ครับส่วนใหญ่จะทัวร์ ครับ
ประเทศจีนคนจีนนี่ชอบมากเนาะ
ครับ แนะนำปากต่อปากอะไรอย่างนี้ครับผม
แนะนำปากต่อปากแล้วก็ดูจาก TikTok เข้ามาที่นี่เลยโอ้โห
ใช่ครับลูกค้าซื้อเยอะ ใช่ครับขายดีครับ
โอเคพี่ขอบคุณมากนะพี่พี่
ครับ
ว้าว เยอะจริงๆตามมาเลยจ้ะตากล้อง วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับสวัสดีนะครับสวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมยุทธพงศ์นะครับวันนี้พาทุกท่านมาดูบรรยากาศสดๆเลยนะครับที่บิ๊กซีนะครับผมพาทุกท่านมาดูว่านักท่องเที่ยวเนี่ยเยอะมากๆเลยช่วงนี้นะครับ ทุกคนเนี่ยขนของกันเลยนะครับเต็มรถเข็นกันเลยนะอันนี้ก็เยอะมากเลยนะครับตามมาตากล้องถ่ายให้ไวๆเลยวันนี้จะพามาดูนะครับพี่น้องชาวจีนเนี่ยเข้ามาซื้อของกันเยอะเยอะจริงๆเลยเดี๋ยวเราจะเอารถเข็นนะครับเข็นซื้อของไปด้วยนะครับเพื่อที่จะกลมกลืนกับพี่น้องชาวจีนนะเหมือนคนจีนไหมครับท่านผู้ชมฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับโอ้ซื้อเยอะจังเลย ซื้อเยอะจังเลยนะครับ เดี๋ยวพาไปดูนี้ดีกว่าอ่าสิ่งที่เขาซื้อกันก็จะเป็นทุเรียนเนาะโอ้นี่ทุเรียนตากล้องนะครับ ตากล้องนะครับ เนี่ยเห็นไหมเป็นทุเรียนเนาะ ทุเรียนอบแห้งถ่ายนี่ตากล้องถ่ายให้ดูทุเรียนอบห้อง <laughs> โอ้เดี๋ยวไปดูเอ๊ะเมื่ออาทิตย์ก่อนเนี่ยผมมาดูเห็นทุเรียนอยู่ตรงนี้เขาย้ายไปตรงไหนไม่รู้เดี๋ยวพาไปดูตรงนู้นดีกว่า พาไปดูตรงนู้นตากล้องเดินตามไปทางนู้นไปเดินถ่ายไปถ่ายไปถ่ายทุเรียนเลยเดี๋ยวแอดมินภาคอยู่ตากล้องก็ถ่ายไปนะครับวันนี้วันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ดแล้วนะครับมาตามมาเลยครับตามมาเลยมาดูนะครับ อุ้ยอันนี้อันนี้ นี่ที่คนจีนซื้อเยอะๆเลยนะครับวันนี้ มาช่วงเย็นนะเขาบอกว่าช่วงเย็นคนจีนจะเยอะเนี่ยเป็นทุเรียนเลยนะครับทุเรียนอบแห้ง น่าจะอร่อยนะครับวันนี้ก็จะมีให้ชิมด้วยนะครับมีสำหรับนักท่องเที่ยวชิมโอเคนะครับเยอะเลยไม่ว่าจะเป็น ทุเรียนนะครับแล้วก็จะมีขนมขบเคี้ยวเนี่ยสังเกตดูเนี่ยตากล้องตามมาเลย นะครับสังเกตดูว่าพี่น้องชาวจีนก็จะซื้อเยอะมากเลยนี่ ไปโอ้ทางนี้ก็มีเดี๋ยวตามมาเรื่อยๆนะครับตามมาเรื่อยๆเดี๋ยวให้ตากล้องถือให้ก่อนสักแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวผมจะจะถือเองนะครับ นี่มาดู อ่าตอนนี้ก็ประมาณสองทุ่มนะสองทุ่มคนก็ยังเยอะอยู่นี่ โอ้นี่นี่ตากล้องก็มาดูนี่มีสำหรับให้ชิมเลย สำหรับให้นักท่องเที่ยวชิมเลยนะครับชิมได้เลยผมชิมแล้วนะครับเนี่ย เป็นแบบนี้นะครับอันนี้จะเป็นมะม่วงเนาะ สนับสนุนพ่อพ่อค้าเกษตรกรนะครับชาวสวนเรานะครับนี่ตอนนี้ก็มีแปรรูปด้วยฝากพี่น้องชาวสวนนะครับก็จะมีแปรรูปประมาณนี้นะครับนี่ เนี่ย ไก่อะไรไทยห่าวซืออืมนะครับประมาณนี้เนาะ ประมาณนี้เลยไทยห่าวซือเป็นมะม่วงมา มีอะไรอีกที่แปลกๆนะครับให้พี่น้องชาวสวนเราได้ดูว่ามันมี การแปรรูปผลไม้แบบนี้นะครับในเมืองไทย ตอนนี้เลยนะครับ ถ่ายได้นะครับดู นี่ก็ยุทธพงศ์ถ่ายขนาดนี้แล้วพี่บิ๊กซีบอกไม่ต้องถามแล้วนะครับตอนนี้อยู่ที่ บิ๊กซีราชดำริไม่ว่าจะเป็นเนี่ยอันนี้เขาเรียกอ่าเป็นของคัดสรรอาหารไทยที่อร่อยนะครับเพื่อคุณภาพอ่าหอมกลมกล่อมเลยไทยห่าวซื่อนะครับ อ่าจุดนี้ก็จะเป็นเป็นจุดสำหรับวางสินค้านะครับนักท่องเที่ยวมาก็สามารถหยิบใส่รถเข็นได้เลยโอ้โหอันนี้เป็นมะพร้าวเนาะ มะพร้าวนะครับนี่ให้พี่น้องเราได้เห็นนะครับว่าตอนนี้เมืองไทยเราเนี่ยแปรรูปผลไม้นอกจากจะขายผลไม้สดและยังมีผลไม้แปรรูปนะครับทุเรียน อ่าเนี่ยอย่างเนี้ย สองร้อยสามสิบเก้าราคานี้ สองร้อยสามสิบเก้าฝากตากล้องนะครับแพลนให้กับพี่น้องเราได้ดูนะครับนี่ไทยห่าวซื้อ
多少钱这一包？
นี่นี่ฮาวอ่านี่ฮาว
这一包多少钱？
啊，你你是
我吃了，
吃了好好不好？
还可以，多少钱？
可以吗？这里榴莲啊，mango，可以吃好吃吗？
价钱多少钱？多少钱？How much？啊，这个还是这个？
三百九十九十九，这里哈，
这个这个呢？
呃，这里多少钱哈？我看，呃，九
啊，
九八啊，对对对，
两百三道，
啊，
三包。
对对对，三个，三包。อืม ชิมก่อนนะครับอันนี้คือเมืองไทยตอนนี้นักท่องเที่ยวเข้ามานะครับ นักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะมากนะครับฝาก นู่น อุ้ยแต่หวานนะมันหวานนะมันหวานนะมาเดี๋ยวพาเดินเข้ามาดู ตรงนี้คือจุดสนใจของนักท่องเที่ยวเลยถ่ายรอบๆให้ดูหน่อยนักท่องเที่ยวเยอะมากเลยตอนนี้สองทุ่มนะครับ สองทุ่ม สองทุ่มคนยังเยอะขนาดนี้ นี่เมืองไทยนะครับกรุงเทพมหานครใจกลางเมืองเลยนะครับราชดำริ อ่าบิ๊กซีมาเดี๋ยวผมถ่ายดีกว่านะครับตากล้อง นี่ก็จะประมาณนี้นะครับตอนนี้ตอนนี้สองทุ่ม สองทุ่ม โอ้ เสื้อน้ำมันโต้อ่ะ โอ้พาเดินดูนะครับก็ฝากทุกท่านเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตากล้องพาเดินพาเดินทัวร์ใกล้ๆนี้เป็นอาหารเนี่ยก็จะเป็นขนมขบเคี้ยวนะครับที่นักท่องเที่ยวเราซื้อเยอะเนาะ เป็นสาหร่ายก็มีนะสาหร่ายเป็นมาม่านี่มาม่านะครับ <laughs> สวัสดีครับ เป็นมาม่าอะไรพวกนี้นะครับนักท่องเที่ยวเราก็ซื้อ ก็ถือว่าเยอะอยู่ช่วงนี้สองทุ่ม เขาซื้อกันอย่างนี้เลย เขาซื้อกันอย่างนี้เลยนี่ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้กับพ่อค้าแม่ค้าแล้วก็พ่อแม่พี่น้องชาวสวนนะครับได้เห็นได้เห็น ผลประกอบการนะครับที่เราผลิตนะครับตอนนี้มี ผลิตออกมาแปรรูปนะครับนอกจากการส่งออกแล้วยังมีแปรรูปนะครับเข้ามาอยู่ในห้างสรรพสินค้านะครับ พาดูบรรยากาศพาดูบรรยากาศ ฝากทุกท่าน อย่าลืมนะครับส่งกำลังใจให้กับแอดมินด้วยนะครับด้วยการกดไลค์กดแชร์เนี่ยอยู่ในห้าง ช่วงสองทุ่ม เดี๋ยวพาดูมุมสูงหน่อยนะมุมสูงจะเห็นได้เลยโอ้โหนักท่องเที่ยวยังหนาตาเลยช่วงสองทุ่มเนี่ย นะครับยังหนาตาอยู่เลยไม่ว่าจะเป็นเครื่องใช้ต่างๆนะครับ ของใช้ก็ยัง มีนักท่องเที่ยวเข้ามานะครับต้องบอกว่าเป็นคนจีนซะส่วนใหญ่นะครับก็พอคุยรู้เรื่องอยู่ <laughs> ก็จะเป็นสินค้าที่ซื้อเนี่ยก็จะเป็นพวก ขนมอย่างที่ผมบอกนะครับสำหรับของฝากนะหิ้วกลับไปฝากพี่น้องนะครับที่อยู่ประเทศเขานะครับเขาก็คงดีใจเนาะได้ของฝากกันโอ้วันนี้ยุทธพงศ์เดินทางเข้ามาก็ช่วงสองทุ่มอย่างที่บอกนะครับ เยอะมากนักท่องเที่ยวนะครับเป็นชาวจีนซะส่วนใหญ่เลยนะครับซื้อของฝากก็ราคาก็อย่างที่ผม แจ้งไปนะครับเมื่อสักครู่นี้นะครับโอ้โหนักท่องเที่ยวเยอะจริงๆนะครับของแห้ง ของผลิตที่แปรรูปเนี่ยนักท่องเที่ยวชอบซื้อ เดี๋ยวพาไปดูเขาซื้ออะไรกันอีกเยอะจริงเยอะมากนะครับตอนนี้ เนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับที่ซื้อกันโอ้โหซื้อกันเต็มคันรถเลย วันนี้ฮาวนี่ฮาว <laughs> เสีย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 โอ้โหนี่ เดินไปดูเดี๋ยวเดินไปดู นี่ก็จะเป็นของขบเคี้ยวนะครับของขบเคี้ยว กินเล่นอันนี้ก็จะเป็นพวกทุเรียนมะม่วงเนี่ย โหมี มีเตรียมสำหรับนักท่องเที่ยวเลยนะครับสามารถ หยิบได้ง่ายขึ้นเนาะเนี่ยอยากรัฐบาลอยากให้สนับสนุนเนี่ยของแปรรูปแบบนี้นะครับจะได้ช่วยพี่น้องเกษตรกรเรา วนกลับมาที่เดิมอีกนะเดี๋ยวผมพาไปดูตรงนู้นอีกมุมนึงเนาะ บอกเลยนี่เวลาสองทุ่มสองทุ่มกว่าแล้วนะครับ นักท่องเที่ยวก็ยังเยอะอยู่ ซื้อของเยอะด้วย จะพาไปดูมุมนี้นี่ อ่าอันนี้ก็จะเป็นทุเรียนนะสตรอเบอรี่นะแล้วก็ของแปรรูป วันนี้กลับมาอีกรอบหนึ่งนะครับอย่างที่บอกวันนั้นผมผมบอกแล้วว่าผมมา มาจริงๆนะครับแล้วก็มีคอมเมนต์เข้ามาบอกคลิปเก่านี่พามาดูเนี่ยสดๆวันที่ วันที่ยี่สิบเอ็ดนะกุมภานะครับนี่ ถ่ายให้ดูเนี่ยก็ยังมีเหมือนเดิมนะครับตรงนี้เขาจะจัดเตรียมโดยเฉพาะเลยนะครับ อ่าอากาศถึงนักท่องเที่ยวเข้ามาเมืองไทยเนี่ยเยอะมากๆในช่วงนี้ นะครับตั้งแต่หลังตรุษจีนมาเนี่ยวันนี้ก็ยังเยอะอยู่ ไม่ว่าจะเป็นคน จีนนะครับ จีนอินเดียอะไรพวกนี้เดี๋ยวพาไปดูตรงนี้สวัสดีจ้า
เห็นไหมคะ
โอ้ยไม่เป็นไรชิมแล้วหวานมากอันนี้คือมะม่วงใช่ไหมหวานน้อยนะ
หวานน้อย ใช่ในตัวนี้
อืม ตรงนี้เลยนี่พอมาเจอกับพี่ๆนี่คนขายน่ารักตรงนี้ขอบคุณนะครับ
ค่ะ
โอ้ยมีให้ชิมหมดเลยนะ อ่านี่
蓝莓、
นี่ดูเนี่ยเห็นไหม
山竹和椰子是吧？山竹跟椰子。
哎，
หยิบเอาหยิบเอาได้เลยนะครับ
我开买个啥意思？
โอ้
买四个才能有一个。
เลี้ยวไปสั้นซื้อสั้นซื้อเจียวฮะ
等一下，你们买了几？
เนี่ยราคาเลย แต่ นี่หมายชามาโต
嗯，
อืม
是的，
ชื่อแต่ว่า
普通话很好。
อ่าเสีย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 
它就是他家味道最好。
โอ้โห เนี่ยเหมาะสำหรับการขายให้นักท่องเที่ยวนะครับอุ้ยนี่เป็นทุเรียนแบบ เนี่ยแบบอบเม็ดๆเลยนะ แบบเป็นเม็ดเลยอ่ะแบบเป็นครึ่งเม็ดอ่ะครึ่งเม็ดเอาเม็ดออกแล้วก็ผ่าครึ่ง อร่อยนะครับเป็นกรอบๆเลย นะค่ะซีซี่นี้ฮะ
你在做做直播吗？
อ่ายูทูบเบอร์อ่ายูทูบเบอร์เอ่อ
直播网红
对我们啊胡德鹏胡德鹏哈
买四包才给一个，
啊
你和来碗呢
嗯，然后我才三个，你们几个？
啊。
โอ้นี่นี่ ดูนะครับวันนี้ถ่ายให้ดูเต็มๆเลย ถ่ายให้ดูเต็มๆเลยนะท่องเที่ยวโอ้ยมีมาเลเซียด้วยนะมาเลเซียก็เยอะมาเลเซียก็เยอะนะครับวันนี้มีพี่น้องมาเลเซียพี่น้องจีนเนี่ยเข้ามาเยอะเลยนะครับ เนี่ยขอให้ ค้าขายร่ำรวยกันนะครับค้าขายขอให้ขายดีๆแหละสินค้า ในประเทศไทยนะครับขอให้เข้ามาซื้อเยอะๆซื้อเยอะๆ เนี่ยซื้อเยอะๆ ซื้อเยอะก็ดีกับ พี่น้องคนไทยพี่น้องเรานะครับ
好赚钱。
นี่ ซื้อกันแบบ เป็นคันเลย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นทุเรียนนะทุเรียนทุเรียนอบแห้ง สวัสดีครับอันนี้เป็นอะไรอ่ะ
ทอดค่ะ
โอ้ยโอเค ขอบคุณนะครับ
เลย
นี่ก็จะมีหวัดดีนะครับหวัดดีนะครับอันนี้บริการให้นักท่องเที่ยวชิมเลยใช่ไหมครับเนี่ย เอาเลยขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
vegetarian ค่ะ
เป็นอะไรเนี่ยอันนี้เป็นอะไร
ซอยโปรตีนค่ะนี่วีแกนเลยนะคะสำหรับคนที่ทานเจ
โอ้วิ อ่า
ค่ะไม่มีผงชูรสนะคะ
ครับผม ทุเรียนก็เช่นเดียวกันใช่ไหมพี่
อันนี้ทุเรียนจะเป็น
มีน้ำตาลมีอะไรไหม
ก็ต้องต้องดูข้างหลังค่ะบางบางอันก็จะมีน้ำตาล
อ๋อ มีน้ำอืม
บางบางอันก็จะเป็นแบบธรรมชาติ
ทุเรียนมันก็มีน้ำตาลอยู่แล้วเนาะ
ใช่ก็มีน้ำตาลในตัวอยู่แล้ว
อืมมีทุเรียนมีสตรอเบอรี่มีมะม่วงอะไรพวกนี้นะครับขอบคุณนะครับพี่ครับ นักท่องเที่ยวเยอะนะช่วงนี้โอ้เยอะมากเลยนะครับค้าขายร่ำรวยนะครับเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องเกษตรกรนะครับพ่อแม่พี่น้องชาวสวนเรานะครับในการผลิตจะได้เห็นจะได้เห็นอีกมุมหนึ่งนะครับในห้างสรรพสินค้าเนี่ยซึ่งเขามีผลไม้แปรรูปนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องเรา ส่วนใหญ่จะเป็นนักท่องเที่ยวทั้งนั้นเลยนักท่องเที่ยว ตอนนี้ตากล้องผมก็เดินซื้อของอยู่นะครับเนี่ยตามมุมเนี่ย ก็จะเป็นของของแห้งนะครับที่ซื้อกันซะส่วนใหญ่นะ วันนี้วันที่ยี่สิบเอ็ดเนาะเข้ามา เข้ามาถ่ายให้ดู ถึงความเคลื่อนไหวนะครับบางคนบอก ยุทธพงศ์คลิปเก่าวันนี้ผมมาซื้อของก็เลยถือโอกาสเลยถ่ายให้ดูอีกนะครับที่ บิ๊กซีลาดดำรินะครับมีการ เข้ามาซื้อของกัน เต็มห้างอะวันนี้เขาบอกช่วงกลางวันคนเยอะนะช่วงกลางวันเย็นๆวันนี้สองทุ่มคนยังขนาดนี้เลยนะสองทุ่มกว่าแล้วเวลานี้ มีอะไรบ้างก็มีทาโร่นะมีทาโร่มี เอ่ออะไรเนี่ย ตะวันแดงที่เป็นซองๆเป็นพวกสาหร่ายอะไรที่ขาย ขายสำหรับเด็กเป็นของฝากเป็นทุเรียน นี่ ทุเรียนมะม่วงเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นมะม่วงนะครับสำหรับเคี้ยวกินเล่นนะครับ ก็จะประมาณนี้คงเดินทางเข้ามาดูให้แล้ววันที่ วันที่เท่าไหร่พูดไปพูดมาลืมแล้ววันที่ยี่สิบเอ็ดเนาะโอเคครับขอบคุณทุกท่านนะครับฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกดติดตามให้ผมด้วยนะครับมีโอกาสผมจะเดินทางไปที่ไหนหรือทำคลิปอะไรให้ทุกคนได้ดูนะครับก็ฝากทุกท่านด้วยนะครับเป็นกำลังใจด้วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับอย่าลืมนะครับเป็นกำลังใจกันเป็นกำลังใจให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวสวนเป็นกำลังใจให้กับพ่อค้าแม่ค้าเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับตามฤดูกาลนะครับวันนี้สวัสดีนะครับ